ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะสวัสดีตอนเย็นนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนคิ้ว เอ่อกันชนนะครับ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดนะครับ นี่ฮะ ของของเรา เรามาแงะอันเดิมออกนะครับ ใช้ตัวแงะตัวนี้นะครับเป็นตัวแงะไอ้นี่นะ มันเป็นตัวแงะเอ่อ ตัวแงะกิฟนะครับ นี่ฮะแงะมันออกมาได้เลยง่ายๆเลยนะครับ ดูนะครับว่ากิฟมันอยู่แถวแถวไหนบ้างนะครับแล้วก็ลองงัดแถวนั้นดู ออกแล้วนะครับสองตัวตอนนี้ออกแล้ว นี่ฮะ โอ้ ร่วงเลย นี่นะฮะตอนนี้ของเดิมก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะของเดิม เนี่ยพี่ของเดิมก็เป็น ของเดิมก็เป็น อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย อันนี้รูกิฟนะครับอันนี้คือกิฟที่หักนะครับอันนี้เราใช้ที่งัดงัดออกได้นะ โอ้หักเลย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใช้สว่านเอานะครับ สว่านคว้านรูแล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงมันออกมานะครับตัวนี้นะ สองตัวนี้ครับใช้สว่านคว้านแล้วเดี๋ยวเราดึงมันออกมา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาข้างนี้ไปใส่กันนะครับ ที่ด้านขวานะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีเดิมสีดำอยู่นะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับ คิ้วอันใหม่ที่ใส่ไปเนี่ยฮะ ข้างขวานะครับ เรียบร้อย ข้างซ้ายก็เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว ชิ้นแรกที่มันติดเลยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ครอบโลโก้นะครับของซีรีส์เจ็ดนะ อ่าที่พี่แกมาติดเลย ฮะ เรียบร้อยนะครับวันนี้ติดอย่างเดียว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ